สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel พามาเบิ่งใบยะนางค่ะ พี่น้องใบยะนางบ้านๆเฮานี่นี่ค่ะมาทำความรู้จักกับอันพืชสมุนไพรเนาะค่ะเนาะสมุนไพรบ้านๆเรานะคะใบยะนางพี่น้องจ้ะมื้อนี้แม่โจ้นะคะจะนำเสนอเอ่อยาเย็นเนาะค่ะผักพื้นบ้านสมุนไพรสองชนิดที่ต้องห้ามพลาดเด้อค่ะเด้อก็คือใบยะนางเนาะค่ะใบยะนางบ้านๆเฮาแล้วก็ว่านหางจระเข้เนาะค่ะพี่น้องก็คือสองชนิดนี้เนาะค่ะผักพื้นบ้านสองชนิดนี้ก็ก็เป็นยาเย็นเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะใบยะนางของเฮานี่ก็มีประโยชน์มากมายเลยเนาะค่ะมีประโยชน์เป็นผักหรือว่าพืชสมุนไพรในครัวเรือนที่ต้องต้องปลูกไว้นะคะพี่น้องปลูกไว้เพื่อเอ่อใช้ทำกับข้าวจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าใบยะนางเป็นยาเย็นในการดับพิษร้อนเนาะค่ะของหน่อไม้หรือคือแกงหน่อไม้เอยแกงหวายเอยอย่างนี้เนาะค่ะกับข้าวบ้านๆของคนอีสานเฮาเนาะค่ะเนาะ <coughs> เวลาเราแกงเห็ดแกงหน่อไม้จั่งซี้ค่ะแล้วก็แกงหวายเนาะค่ะพี่น้องบางท่านก็จะรู้จักเนาะค่ะเนาะเฮาก็จะมาคั้นใบยะนางเนาะค่ะเนาะน้ำใบยะนางนี่ล่ะค่ะเฮาก็เอามาคั้นเองเนาะค่ะบางท่านก็จะใช้แบบปั่นเอาเนาะค่ะปั่นเอาก็ได้คือกันจ้ะพี่น้องเฮาก็เอามาเป็นอ่าใช้การประกอบอาหารเนาะค่ะบางท่านก็จะเอาไปคั้นเนาะค่ะเนาะเอาน้ำเนี่ยมามาดื่มเนาะค่ะดื่มเพื่ออ่าขับล้างสารพิษในลำไส้ขับล้างสารพิษในร่างกายของเราเนาะค่ะเนาะเป็นยาเย็นเด้อค่ะพี่น้องยานางเนาะค่ะเนาะอ่าคนอีสานก็หรือว่าพี่ๆน้องๆที่ชอบทำกับข้าวก็ก็ส่วนมากก็จะปลูกไว้กันเนาะค่ะเพราะว่าอ่าใบยะนางนี่ก็มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะมีประโยชน์และจำเป็นมากมายที่ว่าต้องต้องปลูกไว้เนาะค่ะพี่น้องทำกับข้าวนี่เราก็สามารถใช้น้ำใบยะนางต่างๆได้เนาะค่ะแล้วก็ทางการแพทย์เขาเจ้าก็จะเอาไปสกัดเนาะค่ะเป็นเอ่อเครื่องดื่มใบยะนางหรือว่าเอ่อไปที่แบบเป็นคล้ายๆผสมกับคอลลาเจนทำให้ดื่มง่ายเนาะค่ะพี่น้องเป็นเครื่องดื่มที่เพื่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ก็คือแบบว่าเรา เราปลูก ปลูกไว้นี่ก็มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ บ่เสียหายอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเราก็มาใช้ทำกับข้าวได้เนาะค่ะเนาะ นี่ต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณปีกว่าเกือบสองปีแล้วค่ะพี่น้อง เขาก็จะ ทาวเครือขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ที่แนมเห็นอยู่นี่ก็คือ อั่น แม่โจ้แพนให้เบิ่งก็เป็นว่านหางจระเข้เนาะค่ะพี่น้อง เราก็ เราก็จะเบิ่งเพลินเพลิน แล้วก็ฟังสาระดีดีที่แม่โจ้ได้มานำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือใบย่านางนี่ อั่น อั่น ตามคำโบราณตามผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เป็นยาเย็นเนาะค่ะเนาะ ยาเย็นก็เวลา อั่น พี่น้องไปหาหน่อไม้หรือว่าไป อั่น หาของป่าอิหยังต่างต่างเนาะค่ะ จะมีใบย่านางเราก็ตามป่าตามเขาเนาะค่ะ ก็จะมีเดะพี่น้อง บางท่านก็ ก็เอาเมล็ดเขามาปลูกหรือว่าเอาต้นอ่อนต้นน้อยของเขาน่ะค่ะมาปลูกเนาะ อ่า เพื่อจะเป็นสมุนไพรบ้านบ้านเราเนาะค่ะ เอาไว้ ไว้ท่าเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะเนาะ แม่โจ้ก็ว่าจะให้พี่ให้น้องชมเพลินเพลินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะคุยไป อั่น ประโยชน์ของใบย่านาง แล้วก็คุยประโยชน์ของไอ้ว่านหางจระเข้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็คือ อ่า เป็นผักสมุนไพรพื้นบ้านเราต้องห้ามพลาดนะคะ สองอย่างนี้คือยาเย็นเนาะค่ะเนาะ อ่า ใบย่านางกับว่านหางจระเข้เนาะค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะ อั่น บ่รู้ว่าจะเกิดบ่เกิดเนาะค่ะ แต่ว่าก็ ก็ต้นก็กำลังใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลย อ่า แพนกล้องไปให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็ปลูกอยู่ข้างกันกับใบย่านางเนาะค่ะพี่น้อง ก็เราก็รดเช้ารดเย็นเนาะค่ะ เอาน้ำประปาของเรานี่ล่ะค่ะรด เพราะว่าช่วงนี้ก็เบิดฝนแล้วพี่น้อง ก็บ่มีฝนเนาะจ้ะเนาะ เราก็เอาน้ำประปาที่เราใช้น่ะเนาะค่ะ มารดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้นดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียว ตอนนี้บ่มีดอกแล้วค่ะพี่น้อง เริ่ม เริ่มจะแห้งแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ใบย่านางของเราก็เครือยาวเดะค่ะ ทาว ทาวขึ้นสูงไปเรื่อยเนาะค่ะ เราก็เฮ็ดค้างให้เขาเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดค้างใบย่านางให้เขา นี่ค่ะ ใบ ใบเล็กเล็กเฉยเฉยค่ะ เวลามา เรามาคั้นน้ำนี่ก็ ก็เขียวสวยค่ะ เขียว เขียวธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นพืชผักที่เราปลูกเองเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีสารพิษใดใดเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะบางท่านก็ จะบ่เคยเห็นต้นเนาะค่ะอาจจะเคยเห็นแต่ ที่อยู่ในขวดที่เขาเจ้าคั้นขายตามตลาดทั่วไปเนาะค่ะเนาะ น้ำใบย่านางเนาะค่ะเนาะ อยู่แถวชลบุรีที่แม่โจ้อยู่เขาเจ้าก็เฮ็ดขวดละสิบบาทจ้ะพี่น้องเขาเจ้าคั้นเรียบร้อยเนาะ ขวดละสิบบาทบางทีเรารีบเร่งเราก็ สามารถซื้อได้ค่ะมาเฮ็ดกับข้าวได้เนาะ แกงหน่อไม้แกงเห็ดหรือ แกงหวายต่างๆเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเมนูที่ อ่าที่ใส่ใบย่านางเนาะพี่น้องจ้ะ ก็ทุกวันนี้ก็สะดวกนะคะแต่ว่าเราก็ สิ่งที่เราบ่ลืมหรือขาดบ่ได้ก็คือ อ่าอันไหนเราปลูกกินได้เนาะค่ะที่ ที่ประหยัดเงินแล้วก็ปลอดภัยดีต่อใจเราเราก็ปลูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปซื้อเพิ่นเนาะจ้ะพอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ พู้นล่ะค่ะเท้าไปสูงสูงพู้นค่ะเฮ็ดค้างให้เขา ด้านบนก็ก็ใบใหญ่อยู่จ้ะก็พอพอได้อยู่เนาะ เวลาอยากเก็บด้านบนก็เก็บได้พี่น้องด้านล่างก็ก็มีเนาะจ้ะ ความสุขเนาะค่ะความสุขเล็กๆน้อยๆปลูกผักกินเองเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เราก็จะมารู้สรรพคุณของ ว่านหางจระเข้กันเลยจ้า ว่านหางจระเข้ก็ มีประโยชน์เยอะเนาะค่ะพี่น้องสามารถ มาสกัดเป็นเครื่องดื่มเป็น สบู่เป็นโลชั่นบำรุงผิวหรือสกัดได้หลายอย่างเลยเนาะค่ะเนาะ อ่าข้างในก็จะเป็นวุ้นๆเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่โจ้ขออนุญาตเด็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ข้างในเขาเป็นวุ้นๆนะคะ เป็นวุ้นๆแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ไอสารสารตัวนี้แหละค่ะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ค่ะแล้วก็ เอ่อเป็นยารักษาโรคนะคะ แก้ เวลาเรา อ่า โดนน้ำมันพืชหรืออะไรของร้อนๆเนาะค่ะเนาะน้ำร้อนลวกหรืออะไรจั่งซี้เนาะค่ะ สามารถเอาไปทาได้นะคะหาย เพราะว่าว่านหางจระเข้เป็นยาเย็นค่ะ เป็นยาเย็นเช่นเดียวกันกับอ่า ใบย่านางเนาะค่ะเนาะ ว่านหางจระเข้เป็นยาเย็นเช่นเดียวกันกับใบย่านางที่แม่โจ้ อ่าถ่ายไปเมื่อต้นคลิปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็เลย อ่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ เขามีประโยชน์เยอะเลยเนาะค่ะพี่น้องเป็น เป็นพืชผักสมุนไพรในครัวเรือนที่เราไม่ควรพลาดนะคะเราปลูกไว้เถอะพี่น้องปลูกไว้ก็ ก็มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะมีประโยชน์แล้วก็เป็นไม้มงคลเนาะค่ะเป็นไม้มงคลช่วย ไล่สิ่งไม่ดีออกไปเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่โจ้จะเอากล้องนี่เนี่ย เห็นบ่คะ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ทำไมถึงอ่า ชื่อว่าว่านหางจระเข้เนาะค่ะคือ ลายของเขานะคะเนาะลายของเขาก็คือจระเข้แหมพี่น้องอันนั้นแหละ อ่าเท่าที่แม่โจ้ได้ อ่าเบิ่งในตำหลอกตำรามาเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าว่าแบบนั้น แล้วก็ความหนามของเขาเนาะค่ะพี่น้องก็คือความหนามแหลมของเขาก็ ก็คือจระเข้ส่วนมากก็คือจระเข้เนาะค่ะเพิ่นก็เลย เอิ้นว่าว่านหางจระเข้นะคะว่านก็คือเป็นเป็นยาเย็นเนาะค่ะเป็นยาเย็นเป็นสมุนไพรบ้านๆของเรานะจ๊ะพี่น้อง ก็เลย อ่า พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พืชผักสวนครัวสองชนิดนี้ที่ต้องห้ามพลาดนะคะปลูกไว้ในบ้านเนาะค่ะปลูกไว้ในบ้านปลูกไว้ในสวนเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะได้ใช้ได้กินได้เนาะค่ะเนาะ คือคือเขาเป็นยาเย็นแล้วก็เป็น สมุนไพรพื้นบ้านเนาะค่ะเนาะพื้นบ้านแบบบ้านๆเฮานี่แหละเนาะจ้ะเนาะ เวลาอ่ะ แม่บ้านทำกับข้าวหรือตัวเราเองทำกับข้าวจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ วันหนึ่งเอ้าโดนน้ำมันกระเด็นโดนน้ำร้อนลวกหรืออะไรต่างๆเนาะ เฮาก็ เอายา ว่านหางจระเข้มาทาได้เนาะจ้ะพี่น้อง นั่นน่ะค่ะแม่โจ้ก็เลยนำเสนอให้ พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทั้งสองสิ่งนี้มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ บางคนก็เอา เจลใสๆเขาเนี่ยค่ะพี่น้อง ไปผสมกับอ่าขมิ้นเนาะแล้วก็สามารถนำไปพอกหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ อ่า ล้างสิ่งสกปรกออกจาก อ่าทำความสะอาด ที่ใบหน้าของเราเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นสมุนไพรธรรมชาตินะคะบ่มี อ่าบ่มีสารเจือปนใดๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ ไม่ได้มีสาระอะไรมากเนาะค่ะก็เป็น เรื่องง่ายๆใกล้ตัวเนาะค่ะเนาะสมุนไพร ใกล้ตัวเนาะค่ะก็คือว่านหางจระเข้กับ ใบย่านางเด้อจ้ะพี่น้องนี่ใบย่านางของเราเนาะค่ะเนาะ ใบย่านางพืชสมุนไพรเป็นเป็นยาเย็นเนาะค่ะเนาะยาเย็นแล้วก็ช่วยรักษาโรคต่างๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ก็ คลิปนี้เนาะค่ะแม่โจ้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็ ขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมส่งกำลังแรงใจเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้แม่โจ้ด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณมากๆมารับชมรับฟัง ว่านหางจระเข้สรรพคุณกับแม่โจ้นะคะ แล้วก็ใบย่านางเนาะค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง คลิปนี้กันมากอะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะ เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้รับชมเนาะค่ะเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านค่ะพี่น้อง รวยๆเฮงๆจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย